สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านเดิมๆ รถปีห้าเก้าครับคันนี้ น็อตล้อหลังไม่เคยถอดนะครับ เดิมๆเลยครับ ท้ายก็ไม่เคยแกะครับ ไม่เคยแกะอะไรเลยนะครับ มาร์กยังอยู่เหมือนเดิมครับ
หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่
หลังคาก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ของเก่ามันแตกครับ ก็ตอนนี้ก็จะได้เป็นฐานขากับดันหน้านะครับ นี่ครับ น็อตล้อหลังข้างนี้ก็ยังไม่ได้ไม่เคยถอดนะครับ ฝากระโปรงสวยๆ
เบิ่งเครื่องก่อนก็ได้
เดี๋ยวพา
เครื่อง
ดูเครื่องครับ ดันหน้าสวยๆสีเดิมครับ ดูน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำนิ่งมากครับ มาดูไอครับ ไม่มีไอเลยนะครับคันนี้ สีสวยมากครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยเลยนะครับ เครื่องเดิมครับ ดันหน้าครับ ไม่เคยถอดนะครับ เดี๋ยวพาดูระบบไฮดรอลิกครับ ว่าเป็นยังไง ขึ้นไวลงไวนะครับ ตอนหลัง ไม่กระตุกนะครับ พี ที โอ ใช้งานได้ปกติครับ ไม่เคยปั่นไม่เคยปั่นเลยนะครับ พี ที โอ ท้ายเงียบครับท้ายไม่หอนครับคันนี้ ท้ายเงียบๆเลยครับ รถปีห้าเก้านะครับคันนี้คันนี้ก็ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรได้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด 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 ห้า เจ็ด นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ